สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องแป้งนะคะ สาวๆหลายคนจะซื้อแป้งมาผิด แล้วก็ทิ้ง วันนี้เราไม่ทิ้งเนาะ ถ้าเกิดซื้อแป้งมาผิดสีที่เข้มกว่าผิว เก็บไว้นะคะ เอาไปทำเป็น shading ถ้าซื้อแป้งที่ผิวขาวเกินไป เอามาทำเป็นไฮไลท์ อันนะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็ถ้าเป็นแต่ว่านี่จะใช้พับนะคะ สีที่เราซื้อมาสีเข้มเราก็มาทำเป็น shading ปกปิดนะคะ ก็มาทำเป็นไฮไลท์ เราต้องการไฮไลท์ในช่วงของแก้มให้เด่นๆหลังจากที่เราปัดแก้มไปแล้วด้วยนะคะ หน้าก็จะ soft ลง แล้วก็จะเด่นใส
ของพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กมีนา
หน้าผาก
ไม่กุมภา มีนาเม
โง่เฮงเราอยู่ตรงนี้นะ หน้าผากต้องใสๆ แล้วก็
เอามาดิทันไหมพี่จะ
จมูกลงมาค่ะ โอเค ลองทำดูนะคะ เราจะไม่ทิ้งแป้ง เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วคราวหน้าอาจจะมาดูว่าเราควรจะใช้แป้งแบบไหนดี ให้เหมาะกับผิวเรา โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณกดติดตามด้วยนะ